สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมทรงทรัพย์รถขุดเล็กนครพนม รับงานทั่วทีปนะครับ ขุดโคกหนองนาฮะ ลองสวนมะพร้าว อันนี้ยังไม่ได้แต่ง นี่แต่งคลองนะฮะ คลองรอบนา เป็นคลองเก่า ลอกขึ้นมาใหม่ ใช้รถขุดสองคันครับ รถอีกคันเจ้าของยังไม่มาครับ รถเราตักรอ ทอยดินออกครับ <coughs> เป็นดินเหนียวนะฮะ ดินแถวนครพนมเรียกว่าดินขี้ม่อน ต้องได้เปิดฝาท้ายครับ เทกันชัวร์ๆไปเลย เป็นสวนมะพร้าวนะฮะ หน้างานอยู่ที่บ้านดงประยุง อำเภอธาตุพนมนะครับ เดี๋ยวมาดูสระ แล้วก็ต้นไม้ อันนี้คือเอา ขนออกมาจากกลางนานะครับ ขนออกมาจากกลางนาแล้วมาปลูกใหม่ แกจะทำเป็นแลนด์มาร์คครับ สถานที่ท่องเที่ยว ขออนุญาตออกสื่อนะครับ <laughs> เอาเทดินทำโคกครับ ท่านผู้ชม
ทำโคกหนองนาค่ะ ใกล้ประสบผลสำเร็จแล้วของเขา น้อง น้องเจ้าของโครง น้อง เจ้าของโครงการยอมรับในฝีมือน้องๆเขา นะคะ
อันนี้เป็นเจ้าภาพนะครับ
สุดยอดค่ะ <laughs>
ผู้จ้าง เจวาคนสวย
เออใช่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 
<laughs>
ว้าว
เอาขนดินมาเท ตรงนี้ทำอะไรครับพี่
ตัวนี้ทำเนอร์เซอรี่นะคะตัวนี้จะทำเนอร์เซอรี่
เนอร์เซอรี่นะครับ คาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์พร้อมเปิด ให้ชม ช่วง ต้นปี
คิดว่า ปลายปีหกสี่เจอกันค่ะ
อ๋อ ปลายปีหกสี่นะครับ ปลายปีหกสี่เจอกันนะฮะ ก็จะมีร้าน กาแฟบ้าง
ค่ะ coffee shop coffee shop
coffee shop อ่า อะไรหลายๆอย่างนะฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีโควิดนี่น่าจะ คนเยอะ น่าดูนะครับ
แต่นครพนมโควิดห่างไกลค่ะ อากาศปลอดโปร่งนะคะ
เห็นว่าได้ยินจะทำ ตึก เลี้ยงนกนางแอ่นด้วยนะฮะ
ตรงนี้ค่ะตรงนี้
เอ้ยแม่นบ่
ใช่
นกนางแอ่น
ใช่ค่ะ
ครับครับ
เพราะว่าเธอต้องเดินขึ้นไปดูเพราะเพราะมันมีแหล่งแม่น้ำขนาดใหญ่
ครับอ่า
นะคะ
ด้านหน้าก็จะมีแหล่งแม่น้ำนะฮะ
เหมาะพื้นที่
น้ำไม่ขาดครับ พื้นที่แถวนี้ หนองอะไรครับพี่
บอมาเทนค่ะ
เป็นหนองขนาดใหญ่นะฮะ อันนี้คือ เป็นคลองมา แล้วก็มาทะลุถึงที่ของ เจวานะครับ ก็ทำเป็นคลองรับ รับน้ำเข้าไป แล้วก็จะมี ร่องสวน อ่า ร่อง ร่องมะพร้าวจะอยู่ด้านหลัง อ่า เดี๋ยวผม จะพาท่านผู้ชม ได้ดูนะฮะ ลักษณะเนื้องาน พื้นที่ประมาณ ห้าถึงหก ไร่นะครับ อ่ะ เป็นคลองรับน้ำนะครับ น้ำมีตลอดปี อ่ะทางนี้ที่เว้นไว้ ตรงเสารั้วของ ลูกค้านะครับ ก็จะเว้นเป็นถนนทางเข้าอีกด้านหนึ่ง จะวางท่อระบายน้ำขนาดหนึ่งเมตร สองแถวนะครับ เพื่อที่จะรองรับน้ำ มวลน้ำน่าจะเยอะ ถ้าจะใส่ท่อหกสิบนี้กลัวจะขาดนะครับ ถนนกว้างก็ ห้าถึงหกเมตรนะฮะ มาดูพื้นที่โดยรอบครับ อันนี้ลอกสระเก่า เอาดินปั้นคันคู คันนี้จอดรอนะครับ <laughs> เจ้าของยังไม่มา ล่องสวนมะพร้าวนะครับ ยังเหลืออีกร่องนึงนะฮะ ตรงที่รถดำจอด จะขุดเพิ่มอีกร่องนึง แต่ว่าเอาไว้เก็บงานนะครับ เนี่ยครับ ระดับน้ำ ตัวนี้ยังไม่เปิดทางน้ำเข้านะครับ ตัวนี้เอาน้ำเข้าแล้ว เมื่อวานเปิดน้ำเข้าแล้ว แล้วก็ไล่เก็บงานครับ วันนี้ก็จะเสร็จแล้วครับ แต่งเบิร์ม แต่ง ตรงที่จะปลูกต้นมะพร้าวนะฮะ น้ำนี่ไม่ต้องห่วงครับ เยอะครับเยอะ ตัวนี้ก็ น้ำอีกจุดหนึ่งนะครับ น่าจะมาจากห้วยอีกคนละฟาก ก็กั้นไว้ก่อนนะครับ กลัวมวลน้ำจะเยอะ เนี่ยครับ ลักษณะงานคร่าวๆก็จะประมาณเท่านี้นะครับ เป็นร่องมะพร้าวนะครับ คันคูพวกนี้ก็จะปลูกมะพร้าวน้ำหอม โครงการแกเยอะครับ สวนตรง นู้นที่เขาไถไว้น่ะมัน ทำนาแล้ว ไม่รู้เป็นยังไงมันน้ำท่วมหรือเปล่า แกก็เลยว่าจะจะถม และทำเป็นสวนเมลอนนะฮะ อนาคตแกว่าไว้ พื้นที่ค่อนข้างต่ำนะฮะ แต่ว่าขุดยกล่องขึ้นแล้วก็ ถือว่าพ้นจากน้ำท่วมนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับไม่ค่อยได้ลงคลิป นานแล้ว งานเยอะครับไม่มีเวลาได้ลง ส่วนมากก็จะเป็นงาน เสาไฟ งานกรมทางหลวงนะครับ ขุดร่องสายขุดตอหม้อนะฮะ เอาโอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะฮะผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับ ท่านใดอยากสอบถามเพิ่มเติมหรือให้คำแนะนำแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือว่าจะจ้างงานก็คอมเมนต์เข้ามาได้ด้านล่างนะฮะหรือว่าจะโทรมาเบอร์โทรใต้คลิป add ไลน์มาเลยก็ได้ สุดท้ายก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทีมงานเรานะฮะ สำหรับรายการรับจ้างขุดทั่วทีปโดยทีมงานทรงทรัพย์รถขุดเล็กนครพนมก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ